อีกตัวหนึ่งหลับ
โรงแรมเขาเรียกว่า5 หรือ 6 ดาวเนี่ยแหละค่ะของที่นี่สักอย่างถ้าฟังไม่ผิด แล้วก็สะอาดดีอ่ะมีอ่างจากุซซี่มีทีวีให้ดูในห้องน้ำด้วยบ้านน้อง เนี่ยเจออะไรป่ายอะไรต้องเป็นป่ายอะไรอ่ะป่ายอ่ะในกระต่ายขาวอ่ะภาษาอังกฤษอะไรทู่อ่ะป่ายทู่อ่ะ นี่แบบมีจัดงานแต่งงานด้วย แค่มองอันนี้ก็คือเพลินละ สวยจัง อันนี้อากาศเย็นๆเลยค่ะ
成都武侯祠博物馆推出线上实名制预起70%独售，售完为止。
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่เมืองโบราณจินหลี่นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูว่าเป็นยังไง มันเป็นสถานที่ที่เที่ยวอีกที่หนึ่งก่อนที่จะกลับสนามบินค่ะ บ๊ายบาย นี่ชานมหมีแพนด้า ไอ้น่ารักอ่ะเนี่ย ดูดิ
จะได้เดินเที่ยวน้อยนะ
มาค่ะ ไม่เอาหรอกไป
ไม่อยากได้ทุกอย่างไม่ได้ จะได้เฉลยเจ้าเลย
ผักดองเหรอ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ขายเป็นกิโลเขาจะขายเป็นครึ่งกิโลก็คือ500 กรัม อร่อย ซื้อแล้วชีเยอะเกินไปอายไปก่อน นี่น่ารักไอติมหมีแพนด้า อันนี้น่ารัก เดี๋ยวไว้ต้องโดนสักร้านหนึ่งเดี๋ยวก็ดูกำลังดูกัน อันนี้ก็น่ารัก อันนี้เป็นไอซิ่งแพนด้า อันนี้คล้ายๆแบบชามะนาววุ้นกบอะไรอย่างงี้
人呢就是这种油端山花木兰的这种，哎，这种是历史。
สมุนไพร นี่คือหุ่นนะคะ ขายพวกแบบว่า สมุนไพรยาจีน ส่วนใหญ่เป็นพวกของ handmade ที่เนี่ยของสวยเยอะเลย ใครอยากได้ของที่มันเป็น unique ก็มาที่นี่ อันนี้เป็นเครื่องตัดแน่ๆเลย เครื่องเปิดไอ้ลูกอะไรสักอย่าง อ๋อ นี่เขาเอาไปทำเป็นเนี่ยจิวเวลรี่รักมากเลย ที่นี่ถูกกว่าตลาดอีกที่ไปเมื่อวาน แน่เลยเขาขายอุ้ยใช้เล่นด้วยดิ
ดักดักดักโห
ไปถ่ายรูปเลย ในร้านขายหอย เกี๊ยว เนื้อกุ้ง เอากินเกี๊ยวใช่ไหมลูก อันนี้เป็นเกี๊ยวที่มันไม่เผ็ด 30 หยวน ก็จะได้ 8 ลูก เดี๋ยวมาชิมว่ารสชาติต่างจากเกี๊ยวกุ้งบ้านเรายังไงบ้างนี่เขาต้องมาต้มใหม่ ๆ เลยนะ เครื่องปรุงแบบไม่เผ็ด นม ใช่ค่ะ ร้านขายของเล่นโบราณในทีวีโบราณ หน้าบวมจ้ะ
ก็ไม่ต้องทำ
มีร้านชาด้วย
ร้านนี้
ปลาหมึก
ปลาหมึก22เหลือพันล้าน
22หยวนเย้ใส่พริกไหมหม่าล่าแน่เลย จริงๆมันต้องใส่นะถึงจะอร่อยอ่ะ ต้นตำรับหม่าล่าอยู่ที่นี่นะคะมีแบบว่าสามก๊กเลยนะจิ๋ว
หนูเล่นแล้วนะคะ
โอเคค่ะได้มาตัวหนึ่ง28หยวนเป็นเปลี่ยนหน้ากากได้4อัน ไป น่ารัก นะคะกระบอกนี้โอริโอ38หยวน ไม้แล้วก็มีเป็ดด้วยเมนู เราจะเอาแก้วนี้ อันนี้ขนม38หยวน จะมีพุดดิ้งอย่างเงี้ยเหมือนแบบดังโง่แล้วก็เป็น โอริโอกับวิปครีม มีน้ำแข็งด้วย มันเป็นชาใส่โอริโออ่ะแต่ยังไม่รู้สึกโอริโอเลยนะ เดี๋ยวกินไปเรื่อยๆก่อน
ขอกินหน่อยสิ
อ่ะลองชิมลองชิม อ่ะลองชิมก่อนดูดก่อน ดูดก่อนดูดก่อน แล้วมันจะตักยังไงมันตักไม่ได้มันต้องเลียเอา
ขอกินไอติมหน่อยค่ะ
จะตักยังไงอ่ะ
ไม่ต้องตัก
อย่างนี้มั้ง
ไอ้หยดมาแล้ว
นั่นน่ะดิต้องดูดอ่ะ ตำรวจเขาโลก ดูแลความปลอดภัยอันนี้สถานที่ท่องเที่ยวเชลินนี่ก็มีหมีแพนด้าอีกแล้ว มาเมืองเนี้ย <laughs> หมีแพนด้า บินนะเราจะเตรียมกลับกรุงเทพแล้วนะจ๊ะ ไปแล้ว เราก็มาหาน้ำกินแต่ว่าเมนูนี้คือน่ารักเมื่อกี้เดี๋ยวดู
单子给你们了，你们给我丢了。
เขาน่าจะทะเลาะอะไรกันสักอย่าง
不是嘛？好钱来给了。
แก้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมีแพนด้า นี่ไงเมนูนี่ไงอลิสน่ารักจัง แก้วน่าจะบวก3หยวน นี่คืออลิสอันขวาเมื่อกี้ที่เราสั่ง แต่ทำไมมันมาสีชมพูไม่รู้เพราะเขาไม่ได้ให้บิลมาด้วย หรือเขาเข้าใจผิด หรือว่าผิดอัน38หยวน
แต่ว่าไม่กินขนม
มันเป็นกาแฟเฉยเลยเชลิน เขาแบบเข้าใจที่เราสั่งผิดลองกินไหมล่ะ คือ การเดินขึ้นเครื่องบินเหมือน private jet <laughs> หิวมากโอ้โห ขากลับใช่ไหมคะ China Eastern Airlines กิน seafood noodle ค่ะ ลูกหิวกินไม่รอแม่เลยแม่ไม่แกะเลย